คลิปนี้เราจะไปดูดีเจงูกันนะ สมตำแหน่งคนคลั่งโปรโมทจริงๆ สำหรับดีเจสเน็กเพราะล่าสุดพี่ดีเจงูก็โพสต์อีกแล้วนะทุกคน ครั้งนี้พี่ดีเจงูมาพร้อมกับ แฮชแท็ก เอส จี และสัญลักษณ์ลูกโลกสามลูกเท่านั้น หรือพี่ดีเจงูจะหมายถึงเพลง เอส จี จะดังในสามโลกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ที่ได้ยินเพลงที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาคิดว่าน่าจะดังสามโลกจริงๆแหละทุกคน ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาไปอ่านข่าวตามโพสต์ต่างๆของพี่ดีเจงู มีคนชอบมาใช้คำว่าเมี้ยวเมี้ยวตลอดตลอดเลยนะ ล่าสุดทางพี่ดีเจงูก็มารีโพสต์ว่าดีเจเมี้ยวเมี้ยวเหมือนกัน เป็นการล้อเล่นกันหรือยังไงไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแอดทีนะ อันนี้เป็นของทีมลิซ่า พี เอช เขาได้ทวิตถึงดีเจงูว่าดีเจเมียวเมียวขอบคุณสำหรับความร่วมมือครั้งนี้เราลิซ่าคุณ พร้อมกับสติกเกอร์หัวใจสองดวง และอีกโพสต์หนึ่งก็เป็นของลิซ่าเนชั่นนะคะ ก็โพสต์ว่าดีเจเมียวเมียวได้โปรดไปไลฟ์สดกับลิซ่าเมแกนและโอซูน่าพร้อมสติกเกอร์รูปกองไฟกับรูปผู้หญิงสวมชุดแดง สำหรับโพสต์นี้นะคะดีเจงูไม่ได้มาตอบนะ แต่แฟนคลับอยากให้มีไลฟ์สดร่วมกันจริงๆ พรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคนกับการ collab เพลงร่วมกันของพี่ดีเจงูโอซูน่าลิซ่าและแมแกนเวลา สิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้ อย่าลืมไปกดติดตามฟังกันนะคะ เพราะเพลง เอส จี ต้องดังและปังอย่างแน่นอน และเพลง เอส จี นี้เราจะมาดูว่าสามารถทำลายสถิติอะไรได้บ้าง และเพลงจะติดชาร์ตไหนบ้างนะ